เพราะว่าเขาจัดให้การอยู่การอะไรเนี่ยแยกกันออกนะครับ ว่าอยู่อย่างนี้นะ อย่าให้ไปอยู่กับพวก เขาที่เคยมีปัญหากันมาแต่ก่อนหน้านี้อย่างเงี้ย เพราะว่าศัตรูเนี่ยเยอะไม่ต้องถามหรอกศัตรูเยอะมาก แล้วนักโทษอยู่ข้างในเนี่ยก็พากันเสียวแน่นอนอ่ะ <laughs> พากันหวาดระแวงเขาบอกเขาเป็นโรคหวาดระแวง หวาดระแวงคนจะมาทำร้าย ถามว่า มันเป็นแบบนั้นไหมก็มันก็ใช่นะ มันก็ใช่ไง เหมือนกับทนายดังอ่ะเอาว่าง่ายๆเหมือนทนายดังเขาก็ถามว่าเขากลัวไหมเขาก็กลัว เพราะว่าเขาไม่คิดหรอกว่าเขาเนี่ยจะต้องเข้ามาอยู่ข้างในเนี่ยมันเสี่ยงไหมเสี่ยง มันก็เสี่ยงอยู่แล้วล่ะ ถ้าไปเจอโจทก์เก่าอย่างเงี้ย ไปเจออริเก่าอย่างเงี้ยโอ้โห งานงอก เขาก็กลัวอยู่แล้วนะครับเรื่องนี้ ถูกต้อง ข้างในมันต้องปลอดภัยสูงสุดสิ ถูกไหมล่ะ ห้าม กล้องเสียโดยเด็ดขาดไม่มีข้ออ้างใดๆทั้งสิ้นห้ามกล้องเสียต้องเห็นทุกเหตุการณ์ เพราะว่าเขาต้องจับจ้องไปแต่ละมุมแต่ละห้องขังเนี่ยเขาต้องให้เห็นหมดเลย คุณจะนอนยังไงแบบไหนเนี่ยก็ต้องให้เห็นหมด ไม่ได้นะ เขาดูคือมันต้องดูอยู่ในสายตาของเขาอะ ถึงเขาจะไม่มาเดินดูเนี่ยแต่เขาก็ต้องเห็นในกล้องวงจรปิดเขาต้องให้เห็นเนี่ย คุณจะไป ทำโดย แอบบังหรืออะไรเงี้ยเขาต้องให้เห็นให้เห็นตัวเห็นตนน่ะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยจะคำว่าปลอดภัยมันก็ต้องปลอดภัยมันต้องเห็นอยู่ตลอด24ชั่วโมงถูกไหม คนที่มองดูอยู่ที่กล้องเนี่ยก็ต้องมีคน คอยเข้าเวรคอยผลัดเวรกันตลอด24ชั่วโมงบอกแค่นี้นะครับ24ชั่วโมงจริงๆ เพราะอันนั้นถือว่าเป็นความปลอดภัยสูงสุด จะไปแสดงอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ได้มันต้องให้ตรวจสอบทาง หลักฐานนะครับ ใช่ไหม ก็ไม่รู้เหมือนกันคุณวิโวนะครับเรื่องนั้นเราก็ต้องว่ากันไปเนาะเรายังไม่สามารถจะไปคิดได้ตรงนั้นหรอกต้องให้มันดู เหตุและผลหลักฐานต่างๆว่าจริงหรือไม่ยังไงก็หลายคนที่เขาไปเสียอยู่ในนั้น นะบางทีก็ติดเชื้อในกระแสเลือดเสียชีวิตก็มี แล้วเราจะไปพิสูจน์ได้ยังไงว่า นอนไปเฉยๆก็เสียชีวิตไปเลยนะ พอแพทย์เขาลงวินิจฉัยว่าติดเชื้อในกระแสเลือดก็จบแล้วไปทำอะไรได้ไหมทำไม่ได้เลย ทำอะไรได้ไหมไม่ได้ พูดโกหกแล้วเหรอ <laughs> ปลอดภัยสูงสุดคือต้องระวังทุก 24 ชั่วทั้ง 24 ชั่วโมง ถูกไหมล่ะ มันต้องมีการหวาดระแวงกันระวังกันทุก 24 เพราะอะไร ข้างในเนี่ย มีแต่ระดับทางนั้น จะเกิดการ ทำร้ายกันเนี่ย เยอะมาก บอกตรงว่ามีโอกาสเป็นไปได้สูงหมดอ่ะ มีโอกาสเยอะมากเพราะอะไร มันต้องปลอดภัยสูงสุด ถ้างั้นมันก็เกิดการจลาจลกันสิ เกิดการวางแผน เกิดการแหกคุก เกิดการทำอะไร ทุกอย่าง เพราะฉะนั้นยังไงมันก็ต้องปลอดภัยมากที่สุด เท่าที่ทำได้ ต้องเห็น ต้องดู ต้องรู้หมดนะครับ มันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ บอกได้เลยนะมันก็น่าควรจะเป็นแบบนั้น ความปลอดภัยนะ แต่ว่าไอ้คนที่อยู่เนี่ย มันก็เหมือนกับ เอาหนูไปขังไว้ นะ แล้วเราก็คอยดูว่าพฤติกรรมเป็นยังไงแบบไหนนะครับ เขาก็คอยดู แต่ไม่รู้ว่าเขาละสายตา มันไม่ได้จ้องดูอยู่ตลอด 24 ชั่วโมง มันก็คงจะเป็นไปไม่ได้แล้วมั้งนะครับ แต่แอดไม่รู้ว่าเวลาไฟส่องมาเนี่ย มันต้องเห็นทุกคนนะ ไม่ใช่มืด ไม่ได้ขังห้องเดียวเนี่ย ก็อยู่มืดอยู่คนเดียวเนี่ย ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครรู้ว่าทำอะไรยังไงเนี่ย มันก็ไม่ใช่ไง FC มันไม่ใช่ มันต้องให้เห็นคนนะ นอนก็เห็นนะครับ นั่งก็เห็น มันต้องให้เห็นไง ถ้าให้ปลอดภัยก็ต้องให้เห็นหมด ถูกไหม ไม่ใช่ห้องมืดปิดทึบหมด มองไม่เห็นเลยอย่างเงี้ย แล้วคนเดินตรวจตลอด ทุกชั่วโมงอย่างเงี้ย ต้องเดินตรวจหรือเปล่านะ เดินตรวจตามห้อง ไปเรื่อยๆ หรือเปล่า มันก็ต้องดูอะนะครับ ว่าถ้าเกิดกล้องไม่เห็นเนี่ย มีคนเดินตรวจไหม ระหว่างห้องเนี่ย ก็ต้องดูไปเรื่อยๆ คือ พูดอะมันพูดได้นะ FC นะ เอ็ดบอกเลยพูดก็พูดได้ แต่ว่าการกระทำนั้นมันจะใช่หรือไม่นะ เราก็ว่ากันไป คุณชัยณรงค์นะครับ สวัสดี สวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะครับ เข้ามาแล้วเนาะ เราก็ว่ากันไปแหละ แต่เราก็สงสัย ถามว่าสงสัยไหม ก็สงสัยแหละ มันเป็นเรื่องปกติที่จะต้องสงสัย แต่ทำยังไงได้ก็ ทุกคนน่ะมีสิทธิ์สงสัย แต่จะทำให้มันกระจ่างได้ก็ต้อง คนที่อยู่ในนั้นน่ะ ต้องทำให้กระจ่าง ต้องทำให้สิ้นสงสัยนะครับ ทำให้สิ้นสงสัยไปว่า สรุปแล้วมันเกิดจากอะไรกันแน่ เป็นยังไงแบบไหนนะครับ ขอบคุณมากครับแอปนิวนะครับ ที่ดูโฆษณาให้นะครับ ใครตายนะครับ <laughs> เอาผู้กำกับโจ้ไง นะครับผู้กำกับโจ้ผู้กำกับ ถุงดำนะครับ ที่เป็นอริกับ อะไรนะทนายดังนะครับ ก็ไปซะแล้วนะครับ ทำร้ายตัวเองไปซะแล้ว ก็เป็นที่น่าช็อกอยู่เหมือนกันนะ FC ช็อก <laughs> นะ เขาบอกเป็นโรคหลายโรคเขาว่าอย่างนั้นนะครับ เป็นโรคหลายโรค โรคหัวใจนะครับโรคหวาดระแวงนะครับ ก็แอดก็งงๆอยู่นะตอนนี้นะป้านางแอดก็งงเหมือนกันนะเรื่องนี้นะ แอดก็เฮ้ย จริงเหรอจริงเหรออะไรเงี้ยแอดงงนะว่าจริงเหรอ เนี่ย ลายต่อไปเหรอ <laughs> ไม่แน่นะเขาจะสั่งยังไงก็ได้นะครับสวัสดีครับคุณแม่สุมนนะครับเขาจะสั่งไงก็ได้เหรอโอ้มันจะใช่เหรอแบบนั้นน่ะ เพราะอยู่ในนั้นนะมันเป็น พูดง่ายๆว่าอยู่ในนั้นน่ะ คือเขาจะสั่งให้ซ้ายก็ได้สั่งให้ขวาก็ได้นะจะบอกไว้เลยที่นั่นน่ะ ถูกไหมเพราะอยู่ในการควบคุมไงเขาเรียกว่าอยู่ในการควบคุม เขาจะสั่งให้ไปทำอะไรสั่งให้เป็นแบบไหนก็ได้สั่งให้อยู่ก็ได้สั่งให้ไปก็ได้ <laughs> เห็นไหม สั่งได้ทุกอย่างนะครับเพราะว่าถือว่าคุณอยู่ใน ที่บังคับของเขาแล้วเขาจะทำไงถ้าเขาอยู่ข้างนอกแบบนี้อยู่ในที่เสรีเงี้ยคุณจะทำอะไรเขาไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมมันมีกฎหมาย คุ้มครองอยู่แล้วแต่อยู่ข้างในน่ะกฎหมายคุ้มครองมีแต่น้อย มีแต่น้อยไงให้สิทธิ์น้อย มีเหมือนกัน แต่ลับตาเนี่ยมันไม่มีใครเห็นไง <laughs> เขาจะทำยังไงก็ได้ เห็นไหม ก็จะเป็นแบบไหนยังไงก็ว่ากันไปแหละแต่ต้องดูหลักฐานนะครับเราจะไปกล่าวลอยๆก็ไม่ได้นะต้องให้เห็นว่าหลักฐานนั้น มันไปในทิศทางไหน <coughs> เดี๋ยวเขาก็จะมีการแถลงข่าวนั่นแหละ มีการแถลงเพราะว่าเขาต้องตรวจสอบอีกเยอะ หลายหน่วยงานก็เข้ามาระดับอธิบดีระดับ รัฐมนตรีนะครับ มากัน ทุกอย่างนะครับ เวรกรรมมีจริงใช่ไหม <laughs> ถูกอย่างนั้นมันก็ใช่อ่ะ มันก็ใช่อยู่ ถ้าเวรกรรมไม่มีจริงก็คงจะไม่ได้เข้าไปอยู่ในนั้นหรอก เอาจริง คุณทำกับคนอื่นได้ใช่ไหมล่ะ ไม่ใช่ว่าเพิ่งทำอ่ะเขาก็ทำมาเยอะแล้วล่ะทำมาหลายคนมากทำมาเยอะ เพราะผลกระทำของเขาก็มันก็จะตอบแทนเขาเป็นแบบนั้น ไม่ว่าใครทั้งนั้นแหละทำไม่ดีต่อคนอื่นเอาไว้แบบไหนยังไง พอเขาจับได้พออะไรได้บ้างนะก็จะไม่บีบน้ำตา จะมาร้องไห้นะครับจะมาบีบน้ำตานะเหมือนแม่นอกไส้อย่างเงี้ยไม่ได้นะ ใช่ไหม ก็นั่นแหละ มันอาจจะมีที่อับสายตาอยู่บ้างละมั้งนะครับนะแอดก็ว่ามันจะมีที่อับสายตาอยู่บ้างคงจะไม่มีที่ เปิดอยู่ตลอด24ชั่วโมงหรอกนะครับ ใช่ไหม มันอาจจะมีที่อับสายตาอยู่บ้างว่าอาจจะด่าอาจจะทุกอย่างมันก็ต้องทำทุกอย่างที่ในนั้นมันไม่ใช่ที่สวรรค์นะบอกตรงในนั้นไม่ใช่ที่สวรรค์นะ มันก็คือขุมนรกของคนที่ทำผิดทำชั่วนั่นแหละ ขุมนรกของเขาที่เขาได้รับผลกระทบก็คือแบบนั้นเลย ไม่ใช่ว่า อยู่ๆคุณก็เข้าไปแล้วโอ้โหอยู่ข้างในมันโคตรสุขสบายเลยกินของดีๆ นอนก็นอนอิ่มกินดีนะครับนอนฟูกนอนอะไรอย่างดีนะครับโอ้โหมีคนปูที่นอนให้มีคนทำนู่นทำนี่ให้นอนกินเฉยๆมันจะสบายไง <laughs> มันไม่ใช่นะในนั้น มันกักขังหน่วงเหนี่ยวอิสรภาพนะครับ ทุกอย่างนะเอาพูดง่ายๆว่าคุณจะไปไหนมาไหนก็ไม่ได้ เรื่องข่าวสารเนี่ยเขาจะให้ดูก็ได้ไม่ให้ดูก็ได้นะ เหรอแอดไม่รู้นะข่าวตรงนี้นะครับ เก่งลายพรางเนี่ยนะครับแอดไม่รู้นะ ว่าเขาเสียหรือเปล่าหรือยังไงเขาเข้าไปอยู่ในคุกแล้วเหรอ แต่พวกนี้เข้าออกเข้าออกเป็นว่าเล่นนะ แล้วก็อะไร อีกคนหนึ่งอะ เสี่ยโป้อะไรเนี่ย FC อันนั้นเขาก็ติดคุกอยู่ ถ้าเขาอยู่เป็นนะ ปรับสภาพตัวเขาได้นะมันก็อยู่ได้ที่ในนั้นน่ะอยู่ได้ ปรับสภาพตัวปรับอะไรอยู่ได้อยู่แล้ว มันขึ้นอยู่กับคนจะปรับสภาพอยู่ได้ไหมนะครับถ้าปรับไม่ได้อยู่ไม่ได้ก็ลำบากใจ ก็ต้องคิดมากเครียด มีคนที่เข้าไปในนั้นน่ะโอกาสที่จะเป็นโรคซึมเศร้าโอกาสที่จะเครียดมีเยอะ เพราะอะไรอ่ะ เขาไม่ได้รู้เลยว่าข่าวสารภายนอกมันคืออะไรอ่ะ ถูกไหมล่ะ นี่นะผลของการกระทำ เขาไม่ได้รู้เลยว่าโลกภายนอกเนี่ยมันไปถึงไหนแล้วยังไงเขาไม่ได้ให้ดูบางครั้งก็ไม่ให้ดูรายการอย่างอื่นเลยนะ อาจจะให้ดูแต่ สารคดีหรือว่าไปให้ดูที่เขาบังคับให้ดูก็คือสวดมนต์ไหว้พระ นะ <laughs> ทำคุณงามความดีให้ดูไปแบบนั้นนะ เขาก็ไม่ให้ดูอย่างอื่นมันก็จะไปรู้เรื่องอะไรโลกภายนอกเนี่ยตัดขาดไปเลยอ่ะ มันก็ไม่ใช่ สวรรค์ของสำหรับคนที่ทำไม่ดีหรอก มันก็จะเป็นสวรรค์เป็นนรกของคนพวกนั้นนั่นแหละ มันไม่ใช่เรื่องดี แต่ มันทำน่ะ มันไม่ได้คิดอะไรเลยเวลามันทำ FC มันไม่ได้คิดว่าเฮ้ยกูทำไปแล้วกูจะได้รับผลกระทบแบบนู้นแบบนี้นะมันไม่ได้คิดอะไรแบบนั้น มันทำไปแล้วมันก็อารมณ์ ชั่วคราวชั่ววูบอะนะ ทำไปแล้วก็สุดท้ายก็ได้รับผลกระทบกลับมาก็นั่นแหละ นั่นคือผลกระทบของเขา แต่เขากว่าจะปรับตัวได้กว่าจะอะไรได้ มันก็สายไปซะแล้ว คุณก็โดนไป บางคนก็ออกมาก็ไม่จำออกมา ออกมาแล้วก็ทำกลับเข้าไปใหม่ เพราะว่ามันชินแล้วไง อยู่ข้างนอกก็ งานทำก็ไม่มีงานการก็ไม่มีนู่นนี่นั่น ตกงานออกมาก็ตกงาน ไม่มีเงินกินข้าวไม่มีเงินอะไรคุณจะอยู่ไงคุณก็ไปทำผิดอีกคุณก็โดนจับเข้าไปอยู่เหมือนเดิม ที่นั่นก็ได้กินข้าวฟรีอยู่ฟรี <laughs> นะถึงจะลำบากแต่ก็ได้กินอย่างน้อยๆก็ได้กินอาจจะมื้อเดียวสองมื้อก็ไม่เป็นไร ได้กินอยู่ ถึงจะไม่อร่อยก็กินแต่ว่ามันก็ไม่ตาย แต่ถามว่าโตไหมมันไม่โตอยู่แล้วนะมันแกนแน่นอน แต่ก็ไม่ตาย มันทุกข์ทรมานน่ะก็ทำให้มันอยู่ทุกข์ทรมานน่ะ สวัสดีคุณสุชีพนะครับผม รอไม่เชื่อเลยเหรอว่าเสียชีวิตจริงๆเหรอ เอามันก็ต้องรอชันสูตรไง มันชันสูตรได้นี่เสียไม่เสียเนี่ยชันสูตรได้ ถูกไหมล่ะ ถามว่าเราสงสัยไหมเราก็สงสัยนั่นแหละเฮ้ยใช่เหรอ หรือว่าข่าวปล่อยข่าวหรือเปล่าหรือยังไง อะไรอย่างเงี้ย ถูกไหม เรามีสิทธิ์สงสัยไงมีสิทธิ์สงสัยแต่ว่าคำว่าสงสัยเราก็ต้องชันสูตรทราบให้ได้ว่าสรุปแล้วมันจริงหรือเปล่า ถ้าไม่จริงก็ต้องไปงานศพสิเดี๋ยวยังไงก็ต้องมีงานศพแหละนะ <laughs> ยังไงก็จะมีงานศพ วันที่เขาจะเผาเนี่ยเขาต้องเปิดโลงแล้วก็จะไปเอาน้ำมะพร้าวไปล้างหน้า จะไปดูไหมล่ะตอนนั้น ดูให้มันเห็นจริงๆเลย นะ ว่าใช่หรือเปล่า ต้องให้ญาติเขานะครับ ขอตัวไปทำธุระก่อนได้เลยครับผมแอมนิวนะครับขอบคุณมากครับผมนะ นั่นแหละ FC คนที่สงสัยก็คือครอบครัวเขาเนี่ย ว่าเขาสงสัยเนี่ยมันใช่หรือเปล่าหรือยังไง แต่เสียชีวิตจริงหรือเปล่าหรือก็ว่ากัน เขาจะทำแบบนั้นยังไง ถ้าบอกว่าเสียแล้วก็บอกไม่เสียเนี่ยไม่เสียแล้วก็บอกว่าเสียเนี่ยเพื่ออะไร มันต้องถามตรงนี้ก่อนว่าเพื่ออะไร เออ มันต้องถามตรงนี้อยู่ ถามตรงนี้ก่อน ทำไปเพื่ออะไร ถ้าคนเขารู้นะว่าสร้างขึ้นมาเนี่ย โอ้โห งานเข้าเลยนะ จะบอกไว้เลยนะ พินาศนะ <laughs> เออ ความว่าพินาศจะมาเยือนโดยทันทีเนี่ย เออ ผลกระทบนี่บานเลยแหละ